สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวที่ส่งตรงมาจากสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมาฝากให้ทุกคนฟังกันอีกสักคลิปหนึ่งแต่มันไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์นะครับผมหรือเกี่ยวกับสงครามอะไรหรอกมันเกี่ยวกับอาวุธนะครับผมเอ๊ะจะว่าไม่เกี่ยวกับสงครามก็ก็เกี่ยวนิดนึงแหละเป็นเรื่องของอาวุธนะเนาะแต่มันไม่ใช่อาวุธธรรมดานะครับผมเราไม่ได้จะพูดถึงจรวดเจเวลินหรือรถถังอะไรทั้งนั้นเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงอาวุธที่เรียกได้ว่าเป็นอาวุธดึกดำบรรพ์นะครับผมถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยมันคืออาวุธดึกดำบรรพ์เลยจริงๆบางชิ้นเนี่ยมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีด้วยซ้ำซึ่งมันเนี่ยถูกนำมาใช้ในสงครามรัสเซียยูเครนปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผมข้อมูลของเราเนี่ยได้มาจากเว็บ Reddit ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับเว็บพันทิปของฝรั่งเขาอะเนาะเขาก็เอารวมรูปนะครับผมปืนเก่าๆปืนประหลาดประหลาดปืนตั้งแต่สมัยสงครามโลกเนี่ยที่มันโผล่มาในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยเอามาให้พวกเราได้ดูกันนะครับผมซึ่งผมได้ดูแล้วก็ตกใจว่าเฮ้ยโอ้โหบางกระบอกเนี่ยมันเนี่ยมีอายุนะครับผมเก่าแก่กว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอีกนะมาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าโบราณวัตถุต่างๆเหล่านี้ที่โผล่มาในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ชอบในเรื่องของปืนหรืออาวุธสงครามโลกเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยเรามาเริ่มกันที่กระบอกแรกกันเลยดีกว่านะครับถ้าพูดกันถึงปืนรัสเซียนะครับผมในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยปืนกระบอกแรกที่ทุกคนเนี่ยน่าจะนึกถึงเนี่ยมันคืออะไรกันผมเนี่ยนะครับผมนึกถึงเจ้านี่เลยโมซินนากันนะครับประวัติคร่าวๆของมันเนี่ยนะครับผมเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันถูกคิดค้นและผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับผมก็เรียกได้ว่าอายุเกินร้อยปีแล้วถูกไหมโดยที่นะครับผมประเทศแรกที่เป็นผู้ผลิตและผู้ออกแบบมันขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็คือรัสเซียนะตั้งแต่สมัยยังเป็นจักรวรรดิรัสเซียอยู่เลยโดยที่มันเนี่ยนะครับผมก็ถูกใช้กันมายาวนานนะจนถึงปัจจุบันเลยนะครับผมบางประเทศเนี่ยที่มีกองทัพที่ไม่ได้ทันสมัยสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับผมมักจะนำเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยไปเป็นอาวุธ reserve นะครับผมไว้สำหรับให้กองกำลังสำรองเนี่ยนะครับผมใช้เป็นอาวุธหากเกิดสงครามขึ้นซึ่งเรียกได้ว่าเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยนะครับถูกผลิตมาทั้งหมดนะโดยประมาณนะครับผมอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านกระบอกนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่มีจำนวนมากมหาศาลจริงๆเลยและแน่นอนว่ายูเครนที่อดีตเนี่ยเคยอยู่ในสหภาพโซเวียตเนี่ยก็ต้องมีเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยนะครับผมหลงเหลืออยู่ในคลังแสงเนี่ยนะครับผมเป็นจำนวนไม่น้อยเราก็อาจจะเห็นนะครับผมทหารอาสาในยูเครนเนี่ยในช่วงแรกของสงครามนะก่อนที่อาวุธจากนาโต้เนี่ยจะหลั่งไหลกันเข้ามาเนี่ยใช้ปืนประเภทนี้เนี่ยนะครับผมออกมารบกับพวกรัสเซียซึ่งนอกจากโมซินนากันละมีอะไรอีกไหมที่เป็นแบบโอ้โหปืนยุคเดียวกันเนี่ยมีเจ้ากระบอกนี้เลยนะครับผม Light Machine Gun Degtyaryov นะครับหรือเราอาจจะรู้จักกันในนามของปืนกล ดี พี ยี่สิบเจ็ด เจ้า Light Machine Gun กระบอกนี้เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้มีความเก่าแก่เท่ากับปืนโมซินนากันสักเท่าไหร่นะครับผมมันเนี่ยถูกผลิตขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเรียกได้ว่านะครับเป็นช่วงของ Interwar ก็คือช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สอง บทบาทของมันเนี่ยนะครับผมเราจะเห็นได้อย่างมากเลยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองว่าเป็นอาวุธ Infantry Support หรือว่าเป็นอาวุธสนับสนุนของทหารราบที่มีความอึดถึกทนนะครับผมตามสไตล์ค่ายรัสเซียค่ายโซเวียตเลย ซึ่งมันเนี่ยนะครับผมใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตร R ซึ่งเป็นขนาดเดียวกันกับปืนโมซินากันเนี่ยนะครับจำนวนที่มันถูกผลิตมาเนี่ยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้มีมากเท่ากับโมซินากันสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่ใช่น้อยเลยนะครับผมทั้งหมดเนี่ยถูกผลิตมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน กระบอกในยุคสมัยของโซเวียตนะครับซึ่งจากภาพเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่ากองกำลังสำรองของยูเครนเนี่ยหรือว่าทหารอาสาต่างๆเนี่ยนะครับมีจำนวนไม่น้อยเลยที่ได้เจ้าปืน ดี พี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยไปใช้ ซึ่งนะครับผมก็ได้มีการดัดปรุงดัดแปลงนำอุปกรณ์เสริมของยุคใหม่เนี่ยมาติดเพิ่มนะครับผมน่าสนใจมากๆเลยดูอย่างกระบอกนี้ มันก็เป็นปืน ดี พี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับผมแต่ว่าศูนย์หลังเนี่ยที่เป็นศูนย์ iron sight ธรรมดาเนี่ยนะครับผมเขาได้เอาออกแล้วก็เปลี่ยนนะครับเอากล้อง ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นกล้อง quick scope เนี่ยนะครับผมเอามาติดพร้อมกับดูที่ปลายกระบอกปืนนะครับผมเราจะได้เห็น silencer นะครับผมหรือว่าที่เก็บเสียงเนี่ยติดอยู่ด้วยนะครับผมก็แปลกมากๆเลยนะสำหรับปืนรุ่นนี้เนี่ยเอ๊ะมันติดที่เก็บเสียงได้ด้วยเหรอผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ถ้าถามว่าเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพไหมต้องบอกเลยนะครับผมก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอาก้าเลยยิงคนก็ตายเหมือนกันถึงมันอาจจะเก่าไปหน่อยเท่านั้นเองทีนี้เนี่ยเรามาดูกันที่อันอื่นกันบ้างดีกว่ามีอะไรอีกคู่นี้เลยนะครับผม submachine gun อันโด่งดังของโซเวียตในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง พี พี เอส เอช สี่สิบเอ็ด หรือถ้าเป็นชื่อรัสเซียเนี่ยเราจะเรียกมันว่า พี พี ชานะครับเจ้ากระบอกนี้เนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็น iconic ที่ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นหูคุ้นตาถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นเกมสงครามโลกหรือว่าเคยดูหนังสงครามโลกเนี่ยนะครับทหารพวก shock trooper หรือว่าหน่วย sapper เนี่ยนะครับผมมักจะใช้ปืนกระบอกนี้เพราะว่ามันเป็นปืนที่ไว้ใช้รบในระยะประชิดนะครับผมยิงในระยะใกล้ด้วยความที่มันเป็น submachine gun ที่สามารถจุกระสุนในแม็กกลมเนี่ยหรือแม็ก drum เนี่ยนะครับผมได้สูงสุดถึงเจ็ดสิบเอ็ด ลูกและอัตราการยิงของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม คือเรียกได้ว่ารัวมากๆเลย ซึ่งมันเนี่ยนะครับผมถูกผลิตขึ้นมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็เป็นช่วงปลายของสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว แต่ถูกผลิตมาในจำนวนที่มากมายมหาศาลนะครับผมอยู่ที่ประมาณ หก ล้านกระบอก ประจำการอยู่ในกองทัพรัสเซียนะครับหรือกองทัพโซเวียตในตอนนั้นเนี่ยถึงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่สำหรับประเทศอื่นเนี่ยก็ยังมีหลายประเทศที่นำเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยมาใช้ประจำการอยู่นะครับส่วนมากก็จะเป็นอาวุธ reserve อย่างที่เราได้บอกไปเนี่ยแหละ นอกจากนี้เนี่ยยังมีรุ่นน้องชายของมันอีกนะครับผมอย่าง พี พี เอส สี่สิบสาม ซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็น variant หนึ่งหรือเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากเจ้า พี พี ชา เจ้าปืนสองกระบอกนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามันถูกผลิตมาในจำนวนที่มากมหาศาลถูกไหมก็ไม่แปลกที่มันจะหลงเหลืออยู่ทั้งในยูเครนนะครับผมและใน รัสเซียเอง ซึ่งก็เรียกได้ว่าเจ้าปืนพวกนี้เนี่ยนะครับผมมันถูกใช้จากทหารทั้งสองฝั่ง โดยที่ทางฝั่งของยูเครนเนี่ยนะครับผมผู้ที่ใช้ปืนประเภทนี้เนี่ยก็จะเป็นทหารอาสานะครับผมทหาร reserve ที่อาสามาป้องกันบ้านของตัวเอง ในช่วงต้นๆของสงครามนะครับผมส่วนทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยทหารรัสเซียเนี่ยเขามีปืนเล็กยาวที่ทันสมัยอยู่แล้วนะครับผมผู้ที่จะใช้ปืนประเภทนี้ของฝั่งรัสเซียเนี่ยส่วนมากจะเป็นกองกำลังแบ่งแยกดินแดนดอนบาสตะหากอะและนอกจากพวกนี้ล่ะเรามีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมกระบอกนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ที่ผมสนใจมากที่สุดเลย มันคือเจ้าปืนกลแม็กซิมกระบอกนี้นะครับทำไมผมถึงสนใจเจ้าปืนกระบอกนี้มากกว่าปืนอื่นๆ เพราะเรียกได้ว่านะครับผมมันเป็นปืนที่เก่าแก่ที่สุด และมันไม่ได้เหมือนกับโมซินนาแกนน่ะที่ถูกผลิตมาในจำนวนมากขนาดนั้น มันไม่ใช่ปืนเล็กยาวอะครับผมมันเป็นปืน Heavy Machine Gun หรือว่าปืนกลหนัก ซึ่งถูกผลิตมาในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก นะครับ เฮ้ย มันคือเรียกได้ว่าเป็นยุคปลายคาวบอยอะโทมัส เอดิสัน ผู้คิดค้นหลอดไฟเนี่ยนะครับผมผลิตหลอดไฟมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คือเรียกได้ว่าเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยถูกสร้างมาหลังหลอดไฟเพียง แปด ปีเท่านั้นเอง ถ้านับเป็นปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็ผ่านมา หนึ่งร้อยสามสิบหก ปีแล้วนะครับผมอายุของเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของปืนกลเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งจุดที่ผมตกใจจริงๆเนี่ยมันคือนะครับผมว่าด้วยความที่มันเป็นปืนที่ไม่ได้ถูกนำมาใช้ประจำการในกองทัพไหนๆกองกำลังไหนๆแล้ว ถึงแม้จะเป็นกำลังสำรองหรือกำลังอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเรายังเห็นมันได้ในสงครามรัสเซียยูเครนในสภาพที่เรียกได้ว่าใหม่กิ้งเลย และถ้าหลายคนเนี่ยคิดว่าทางฝั่งของยูเครนเนี่ยจะเป็นฝั่งเดียวที่ใช้เจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยบอกเลยว่าคิดผิดนะครับเพราะดูรูปนี้เห็นอะไรผิดสังเกตไหมครับในกระบะของรถลากคันนี้เนี่ยนะครับผมซึ่งคาดการณ์ว่าเป็นรถลากของทางฝั่งรัสเซียนะครับผมเพราะมีตัว แซด สีขาวทาอยู่ มีเจ้าปืนกลแม็กซิมเนี่ยนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นแม็กซิมที่ถูกใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเป๊ะๆเลยเนี่ยวางอยู่ข้างในด้วยนะครับซึ่งผมก็เกิดความสงสัยนะว่าเอ๊ะรัสเซียเนี่ยที่อ่าเรื่องของปืนเล็กยาวหรือว่าปืน แอล เอ็ม จี ต่างๆเนี่ยปืนสนับสนุนทหารราบเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมพวกเขาเนี่ยน่าจะมีมากพอในการใช้ปืนทันสมัยมารบกับพวกยูเครนทำไมเขาถึงจำเป็นต้องนำเจ้าปืนที่มีอายุเก่าแก่ขนาดนี้เนี่ยมาด้วยหรืออาจจะเก็บไปเป็นที่ระลึกหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่นะครับผมเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เรียกได้ว่ามันก็อยู่ในสภาพที่น่าจะพร้อมใช้งานรวมไปถึงทางฝั่งของยูเครนด้วยนะครับผมดูที่รูปนี้เลยเราคาดว่าชายคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นทหารยูเครนนะครับผมที่นำเจ้าปืนกลแม็กซิมสองกระบอกเนี่ยมาใช้ในการรบจริงๆเพราะดูจากอุปกรณ์ที่เขาติดตั้งมาเนี่ยมันคือ reflection dot นะครับผมที่เป็นอุปกรณ์สมัยใหม่นำมาติดตั้งบนปืนที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก ปีเนี่ยก็เป็นภาพที่ประหลาดมากๆเลยและผมเนี่ยก็ไม่คิดนะครับผมว่าจะเห็นภาพแบบนี้เนี่ยในสงครามในยุคแบบศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แบบนี้ที่เรียกได้ว่าบนท้องฟ้าเนี่ยมีโดรนบินกันว่อนเลยมีเครื่องบินทันสมัยยิงกันอยู่แต่ทหารราบภาคพื้นเนี่ยนะครับผมกลับใช้อาวุธหลักร้อยปีเนี่ยยิงใส่กันนะครับนี่ก็เป็นข้อพิสูจน์เลยนะครับผมว่าอาวุธเนี่ยจะเก่าแก่สักแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังใช้ในสงครามได้เสมอซึ่งก่อนจบคลิปเนี่ยเราก็ได้พูดปืนของฝั่งรัสเซียไปมากมายแล้วถูกไหม จริงๆก็ยังมีปืนของทางค่ายนาซีนะครับผมหรือทางฝั่งเยอรมนีเนี่ยมาฝากทุกคนกันอีกสองกระบอกด้วยนั่นก็คือนี่เลยนะครับผม เอ็ม พี สี่สิบ ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผมปืน submachine gun ของทหารฝั่งนาซีเนี่ยซึ่งมันน่าสนใจนะครับผมตรงที่พอสงครามโลกครั้งที่สองจบแล้วเนี่ยเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยก็ไม่ได้ถูกผลิตออกมาแล้วถูกไหมไม่เหมือนกับพวกโมซินหรือ ดี พี นะครับผมที่ถูกผลิตออกมาเรื่อยๆจนถึงแบบปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อะไรแบบนี้ทำให้ปืนของค่ายเยอรมันเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นของที่ rare มากกว่าหายากมากกว่าปืนของทางฝั่งโซเวียตแต่เราก็ยังได้เห็นมันในสงครามรัสเซียยูเครนอยู่ดีนะครับผมมีทหารนำเจ้าปืน เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ยมาใช้ซึ่งถ้า เอ็ม พี สี่สิบ ไม่พอเนี่ยนะครับผมผมจะพาไปรู้จักพ่อของมันนั่นก็คือปืน เอ็ม จี สี่สิบสอง นะครับผมหรือว่า Hitler Buzzsaw ของเรานี่เองแต่จากรูปเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับผมว่ามันเป็น เอ็ม จี สี่สิบสอง แท้หรือเปล่าหรือว่าเป็น เอ็ม จี สี่สิบสอง ที่ดัดแปลงมาเป็น เอ็ม จี สาม นะครับผมที่จะสามารถใช้กระสุนนาโต้ได้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อย่างว่าแหละมันแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยยกเว้นขนาดของกระสุนเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถถือได้ว่ามันเนี่ยก็เป็นปืนที่ใช้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเหมือนกันเป็น เอ็ม จี สี่สิบสอง เหมือนกันนะครับดูจากรูปนี้ได้เลยนะครับผมโอ้โหวางคู่กับปืน ซี แซด Bren เนี่ยก็เป็นปืนสมัยใหม่นะครับผมก็เรียกได้ว่ามันเนี่ยถูกใช้ในสงครามรัสเซียยูเครนเหมือนกันเลยสงครามเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับผมแต่สำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องอาวุธปืนเรื่องอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอามาศึกษาแล้วก็เอามาวิเคราะห์ต่อได้ว่าเฮ้ยเออทำไมถึงมีปืนนี้ทำไมถึงใช้ปืนนี้นะครับซึ่งก็เป็น point ของคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะให้วิเคราะห์กันว่าเอ๊ะทำไมถึงมีปืนเก่าแก่ขนาดนี้เนี่ยยังถูกใช้กันอยู่ได้หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อยแล้วถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือถ้าภาพเนี่ยมันเป็นภาพเก่าหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับผมที่ผมอาจจะหาพลาดมาได้เนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับผมวันนี้ขอเนี่ยลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชมบายบายครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ